สวัสดีครับแฟนเพจตัวเลขพารวยหวยเด็ดครับ พบกันอีกครั้งครับกับแนวทางชุดตัวเลขเด่นบนเด่นล่างครับประจำงวดวันที่ 1 กันยายน 2564 นี้ มาเริ่มกันกับชุดแรกครับเลขเด่นบนล่างของสายฟ้านะครับวันนี้เด่นบนให้ 7 นะครับเด่นล่างให้ 5 มาดูสูตรเลขหลัก10ล่างแม่นๆเจ้านี้กันบ้างครับ วันนี้ให้ตัวเลข 5 นะครับมาหลัก10ล่างสถิติย้อนหลังให้ดู 6 งวดที่ผ่านมาก็ เข้าตลอดนะครับงวดนี้หลัก10ล่าง 5 จะมาหรือเปล่าต้องรอลุ้นกันครับ มาดูชุดนี้บ้างครับ หลัก10บนทองก้อนเพชรสุพรรณนะครับ หลัก10บนให้ 8 0 1 3 แล้วก็ 7 นะครับ แล้วก็อีกสูตรหนึ่งนะครับ ให้มานะครับ2สูตรนะครับ ส่วนมากแล้วจะมาทั้ง2ตัวเลขนะครับ ทั้ง2สูตรนะครับงวดนี้สูตรแรกได้4กับ5นะ สูตรที่2ได้4 5 แล้วก็6นะครับ2สูตรนี้ชนกันที่4กับ5ครับ ก็ลองลุ้นกันครับ มาดูแนวทางของสูตรวิ่งสู้ฟัดของซุ้มพญาหงส์มรกตกันบ้างครับเลขเด่นหลักร้อยหลักสิบนะครับวันนี้ให้ตัวเลข2นะครับส่วนขวามือด้านบนเป็นเลขวิ่งบนสูตร8ก็ได้0นะครับ ส่วนตัววิ่งบนปักหลักหน่วยนะครับสูตรใหม่ก็ได้ตัวเลข7นะครับ มาดูสูตรวิ่งบนสูตรนี้ครับแอดราศีกันนะครับซ้ายมือครับวิ่งบนวิ่ง0กับ3นะครับวาง0หลักร้อยนะครับวาง0วาง0ที่หลักร้อยแล้วก็3ไปที่หลัก10ส่วนขวามือก็เลขวิ่งบนอีกสูตรครับให้เลข4กับเลข1มาดูสูตรนี้ครับมา2คู่ในแถวเดียวกันสไตล์อาจารย์9นะครับ2คู่ในแถวเดียวกันสไตล์อาจารย์9วันนี้3ตัวบนนะครับเลขคู่โต๊ด แถวเดียวกันจะมี3 2 3 0 3 9 3 7 3 1 6 2 6 0 6 9 6 7 6 1 4 2 4 0 4 9 4 7 4 1 5 2 5 0 5 9 5 7 5 1 8 2 8 0 8 9 8 7 และก็81ครับก็ ลองนำไปพิจารณาดูครับ มาดูสูตรนี้กันบ้างครับแนวทางหลัก10ล่างนะครับของเจ้าของผลงานเจ้านี้ครับให้ตัวเลข5นะครับมาหลัก10ล่าง มาดูสูตรนี้ครับสูตรตัวเลขเด่นบนและก็เด่นล่างนะครับสูตร หวยรัฐบาลไทยนะครับงวดที่แล้วให้3กับ4นะครับก็ปรากฏว่า3มาหลักหน่วยล่างนะครับวันนี้ให้ตัวเลข7กับ8นะครับเด่นสุด7รอง8มาดูอีกสูตรนะครับแนวทางหวยไทยลุงนินนะครับ3งวดย้อนหลังที่ผ่านมานะครับตามสูตรก็เดินดีนะครับเข้าตรงๆวันนี้ประกบคู่ให้ได้0 4 1 4และก็94มาดูสูตรนี้กันบ้างครับหลัก10บน มานีครับหลักหน่วยบนชูใจนะครับหลัก10บนมานีให้2 7 5 3และก็1ครับ ส่วนเลขหลักหน่วยบนชูใจให้6 9 3 0และก็8ก็รอลุ้นกันดูครับ มาดูสูตรนี้ครับเลขบนไม่ปักหลักนะครับของแอด19นะครับ วันนี้แล้วถ้าจับคู่กันก็เข้านะครับบางครั้งก็เข้า3ตัวเลยนะครับงวดนี้จับคู่ให้แถวบนได้6กับ7แถวล่างได้4กับ9มาดูเลขเด่นหลัก10หลักหน่วยบนของรัฐเกตแก้วสิริกันบ้างครับ ให้ตัวเลข3 5 7และก็9นะครับ มาดูสูตรนี้ครับของพ่อใหญ่วิภานะครับขวามืองวดที่ผ่านมาให้2 3ตัวเดียวเน้นๆนะครับก็เข้างวดนี้ให้1 7เน้นๆนะครับตัวเดียว มาดูชุดนี้ของอาจารย์หมีกันบ้างครับ ก็นี่แหละครับเขียนไว้ตั้งแต่วันที่16เดือน8นะครับหลังหวยออกนะครับ ตัวเลขเด่นก็จะมี7 8 9แล้วก็0นะครับประกบชุดให้มี7 8 7 9 7 0 8 7 8 9 8 0 9 0 9 7 0 7 0 8 0 9และก็98มาดูชุดนี้ของแอดมุกกันบ้างครับเลขเด่น8กับ9นะครับถ้า8มาก็จะเป็น8 1 8 2 8 4 8 5 8 7ถ้า9มาก็จะเป็น9 1 9 2 9 4 9 5และก็97มาดูสูตรนี้กันบ้างครับดูดีๆนะครับย้อนหลังไป ก็เข้าหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับตรงๆนะครับงวดนี้ สูตรแรกนะครับน่าจะเป็นหลักร้อยครับ2 0แล้วก็6ส่วนสูตรที่2ก็หลัก10ก็จะได้1 0 9 8นะครับส่วนหลักหน่วยช่องที่3ก็มี4 5แล้วก็3มาดูสูตรนี้ครับเลข300เงินล้านนะครับสูตรใหม่ครับให้ตัวเลข0กับ2นะครับมาหลักร้อยนะครับ มาดูชุดนี้ครับเลขเด่นเบื้องบน ของโสดอันธพาลนะครับให้เด่น8กับ4มาดูชุด3ตัว ทดลองสูตรใหม่ของหนุ่มใหญ่บุรีรัมย์นะครับ3ตัวจับให้4 9 2 4 9 3 4 9 8 3 8 1และก็490มาดูแนวทางเลขล่างของใบเขียวใบนี้ครับประกบชุดให้มี1 7 1 8 1 9 1 0 1 1 0 7 0 9 2 7 2 9 3 7และก็39มาดูชุดนี้กันบ้างครับ3ตัวบน18ชุดนะครับมี2 6 1 2 6 4 2 6 5 2 0 1 2 0 4 2 0 5 3 6 1 3 6 4 3 6 5 3 0 1 3 0 4 3 0 5 6 6 1 6 6 4 6 6 5 6 0 1 6 0 4และก็605มาดูแนวทางเลขเด่นบน ของช่างโน้ตชอบคำนวณกันบ้างครับเด่นบนให้เด่น9นะครับเด่นละขอไปครับเลขเด่นให้ตัวเลขมา2ตัวนะครับเด่น9กับ5นะครับ มาดูแนวทางชุดนี้นะครับเมื่อที่ผ่านมาก็เข้า2 3นะครับชน2 3ครั้งนะครับชน3 2ครั้งนะครับก็เข้า2 3ก็งวดนี้ตามสูตรนะครับชนเลข7 2ครั้งกับชนเลข9 2ครั้งนะครับแล้วก็มีชนเลข1ด้วยอีก2ครั้งนะครับก็ลองประกบชุดกันดูครับเผื่อ จะมาต่องวดนี้ มาดูกันต่อที่แนวทางเลขเด่นล่างของแอดมารวยกันบ้างครับ งวดนี้สูตรนี้นะครับประกบคู่ชนแล้วชนกันที่เลข1นะครับงวดที่ผ่านมาชนกันที่เลข3ก็เข้านะครับงวดนี้อย่าลืมนะครับชนกันที่เลข1มาดูแนวทางหลักร้อยบนของ ปิติกันบ้างครับหลักร้อยบน4ตัวนะครับ มี2มี3มี1มี7นะครับ2งวดที่ผ่านมาก็เข้ามาตลอดนะครับ มาดูสูตรนี้ครับหลักร้อยบนสูตรนี้ให้ตัวเลขนะครับมาชน9สูตรคือ2 3และก็6ส่วนชุดตัวเลขหลัก10บนชน9สูตรนะครับก็มี6กับ0และก็ตัวเลขหลักหน่วยบนนะครับ9สูตรชนกันที่เลข1เลข4และก็เลข5มาดูต่อกันกับชุดนี้ครับแนวทางของรัฐบาลไทย เรนโบว์ธีรพลนะครับ ในช่องสี่เหลี่ยมสีแดงๆนะครับขวามือด้านล่าง ประกบชุดเด่นให้มี2 6 2 7 2 8 3 6 3 7 3 8 4 6 4 7 4 8 5 6 5 7 และก็58มาดูชุดนี้ครับหลักร้อยบนชนนะครับของชัยโยนะครับชนกัน4สูตรชนกันที่เลข2มาดูแนวทางชุดตัวเลขวิ่งบน EQ สั่งกันบ้างครับ วันที่ผ่านมาก็วิ่งบน0กับ9ก็เข้า0นะครับวันนี้วิ่งบน7กับ8นะครับก็รอลุ้นกัน มาดูแนวทางเลขวิ่งบนของลุงแจ็คกันบ้างนะครับวันนี้ให้เลขวิ่งบน1กับ4มาดูอีกหนึ่งแนวทางนะครับสำหรับการประกบคู่ชุดนี้นะครับเลขเด่นบนให้เด่น8นะครับจับคู่ให้8 3 8 6 แล้วก็8 9นะครับวิ่ง8มาดูแนวทางการประกบคู่3ตัวบนแล้วก็2ตัวชุดนี้ครับ3ตัวบนเน้นชุดเดียวเลยครับ7 3 9 2ตัวมี0 7 0 3 0 9 3 7 2 7 2 3 2 9 3 9นะครับเน้นที่02นะครับ มาปิดท้ายคลิปนี้กันกับสูตรทดลองนะครับของแอดคนหลังเขานะครับ ก็คำนวณย้อนหลังให้ก็ เข้ามานะครับ2งวดตรงๆเลยงวดนี้ลองจับคู่ให้นะครับ แถวบนมี7มี8มี9นะครับประกบคู่กับแถวล่างเลข4กับ5ครับ ก็จะได้ชุดตัวเลขเป็น7 4 7 5 8 4 8 5 9 4และก็95ครับก็ลองไปพิจารณาดูครับชอบเจ้าไหนก็เลือกเจ้านั้นครับ สูตรเกิดจากการคำนวณเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับสำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับยังไม่ได้กดติดตามนะครับกดติดตามไว้ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วย สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟัง สวัสดีครับ
ยังไงถ้า แฟนๆชอบ คลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้รอชมคลิปดีๆของช่องในโอกาสถัดไปด้วยนะครับ